สาวน้อยถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพียงเพราะสารภาพรักเพื่อนผู้หญิง โคอี้หญิงสาววัย 8 ขวบ ถูกไล่ออกจากโรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมในรัฐโอคลาโฮมา โดยผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้เหตุผลว่า พระคัมภีร์สอนให้เธอแต่งงานและมีลูกกับผู้ชายได้เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้โคลอี้ได้ตอบกับผู้อำนวยการโรงเรียนไปว่า ไม่เห็นเป็นไรเลยที่ผู้หญิงจะชอบกัน ซึ่งคำตอบนั้นก็ทำให้ครูตกใจและเธอก็ถูกไล่ออกในที่สุด เชลตันแม่ของโคอี้ได้กล่าวว่า โคอี้ร้องไห้ตลอดเวลา ฉันรู้สึกโกรธและเจ็บปวดมากๆ ฉันขอร้องที่จะคุยกับผู้อำนวยการเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ แต่เขากลับไล่ฉันออกมา และบอกกับฉันว่าไม่มีอะไรจะคุยอีกแล้ว ฉันคิดว่ามันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ว่าลูกฉันจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือแม้แต่จะมีผู้หญิงมาชอบลูกสาวของฉันหรือไม่เมื่อเรื่องราวนี้ได้ถูกแชร์ออกไป ก็มีผู้คนมากมายต่างสนับสนุนและปลอบใจโคลอี้ หลังจากนั้นแม่ของเธอก็ได้ออกมาบอกอีกครั้งว่า ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก ที่มีผู้คนคอยรักและสนับสนุนพวกเรา ส่วนโคลอี้ก็กำลังตื่นเต้นกับโรงเรียนใหม่อย่างมากเลยทีเดียว